ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนาปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคงยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชม The Rich Nonstop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้นะครับ เราจะนำผลงานนวัตกรรมใหม่ๆทางการเกษตรทางเศรษฐกิจมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ข่าวแวดวงในวันนี้เป็นปัจจัยการผลิตทางการเกษตรนะครับ ซึ่งเราจะไปดูนะครับว่าสยามคูโบต้าเขาทำอะไรที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยการผลิตนะฮะสยามคูโบต้า ชูแคมเปญคูโบต้าที่ 1 ในใจของเกษตรกรไทย มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าทั้งทางด้านคุณภาพและบริการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนับสนุนการพัฒนาในภาคการเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนครับ ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านเครื่องจักรกลการเกษตรที่ครองมาเป็นที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทยด้วยการชูแคมเปญคูบ้าที่1คูโบต้าเป็นที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย มุ่งมั่นพัฒนาทั้งด้านคุณภาพของสินค้าและบริการหลังการขายมุ่งเน้นพัฒนาสินค้าให้ครอบคลุมทุกประการในงานเพื่อเป็นส่วนช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนับสนุนการเจริญเติบโตในภาคการเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนและสร้างประโยชน์ให้แก่เกษตรกรอย่างจริงจังทีเดียวครับเราไปฟังเสียงคุณโอภาส ธันวาลชรนะครับกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสได้กล่าวรายละเอียดเพิ่มเติมวันอย่างน่าสนใจครับ
พูดถึงเรื่อง AEC เนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมเรียนก็คือว่า ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับไม่ว่าพม่าลาวแล้วก็กัมพูชาเนี่ย เรื่องภาคการเกษตรเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักที่เสริมทางด้านภาคเศรษฐกิจนะถ้ามองในสัดส่วนแล้วเนี่ย GDP ของเขาเนี่ยประเทศเหล่านี้เนี่ย เป็น GDP ภาคเกษตรอยู่มากถึงประมาณสัดส่วนประมาณ 30% นะครับเพราะฉะนั้นตัวภาคเกษตรจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้
สำหรับสยามคูโบต้านะครับในปีนี้เนี่ยเพื่อตอกย้ำ เรื่องของคูโบต้าที่ 1 ในใจเกษตรกรนะครับเราก็ได้จัดโปรโมชั่นนะครับเพื่อตอบแทนความไว้วางใจของพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับโดยเราจัดเป็นโปรโมชั่นครั้งใหญ่สุดในรอบ 35 ปีของบริษัทเลยทีเดียวนะครับโดยมีมูลค่ารวมกว่า 35 ล้านบาทนะครับในการจัด แคมเปญนี้นะครับก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มลูกค้าที่ซื้อแทรกเตอร์รถเกี่ยวนวดข้าวรถดำแล้วก็รถขุดนะครับมีโอกาสนะครับได้ชิงโชคนะครับลุ้นรับ Toyota Vigo ถึง 30 รางวัลและยังมีสร้อยคอทองคำอีกนะครับในส่วนของกลุ่มลูกค้า เครื่องยนต์ดีเซลรถไถนาเดินตามนะครับก็มีโอกาสลุ้นมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ 25 รางวัลนะครับแล้วก็ยังมีจี้ทองคำแล้วก็สร้อยคอทองคำนะครับซึ่งมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยกว่า 35 ล้านบาทโดยเราจะจับรางวัลครั้งแรกในวันที่ 30 มีนาคมนะครับนี้นะครับและครั้งที่2เนี่ยในเดือนสิงหาคมครับยังไงก็ฝาก พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ สนับสนุนคูโบต้าแล้วอย่าลืมส่งบัตรรับประกันเข้ามาชิงโชคร่วมกันนะครับแล้วหวังว่าพี่น้องทุกท่านจะได้เป็นผู้โชคดีนะครับขอบคุณครับ
ใน สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ ลูกค้าเกษตรกรเนี่ยชื่นชอบใน คูโบต้าของเราเนี่ยจนเราเป็นที่หนึ่งนะครับเนื่องจาก เรามีบริการซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับที่ตรงใจกับลูกค้าของเรานะครับ เรามี ช่างบริการที่คอยดูแลลูกค้านะฮะทั้งช่างจากร้านค้าผู้แทนจำหน่ายเราเองหรือช่างของบริษัทเองนะที่ช่วยดูแลลูกค้าเนี่ยที่ออกไปเยี่ยมลูกค้าถึงบ้านเนี่ยมากกว่า 1,000 คนนะครับเรายังมีทีมบริการด้านอะไหล่ทีมสาธิตหรือ ผู้ที่คอยให้คำแนะนำทั้งหลายเนี่ยนะฮะในระบบบริการของเราเนี่ยรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกว่า 3,000 คนงั้นเรามี กำลังคนที่คอยดูแลลูกค้าเนี่ยอยู่มากกว่า เป็นอันดับหนึ่งนะครับของในกลุ่มเครื่องจักรกลการเกษตรแน่นอนศูนย์บริการของเราเองเนี่ยนะครับทั้งของร้านค้าผู้แทนจำหน่ายและของเราเนี่ยเราก็มีทั้งในสำนักงานใหญ่ในสาขาต่างๆอยู่ทั่วประเทศ 186 แห่งซึ่งก็เป็นที่หนึ่งเช่นกันในด้านของศูนย์บริการ นะครับหรือแม้แต่เรื่องของ กิจกรรมในการให้บริการเรานะฮะนอกเหนือจากการบริการในระยะรับประกันนะครับซึ่งทุกสินค้าก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับเรายังมีโครงการที่เป็นสมาชิก การบริการหลังรับประกันอีกแล้วก็มีโครงการพิเศษที่จะมาช่วยเสริมงานบริการของเรานะครับเช่น โรงเรียนสอนขับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะครับหรือคูโบต้า Driving School นะครับเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2554 ปีที่แล้วก็มีผู้ที่มาร่วมเข้าโรงเรียนเราเนี่ยครับอีก1,000 กว่ารายนะฮะขณะนี้มีคนที่มาผ่านโรงเรียนเราแล้วเนี่ย 1,100 รายในปีนี้เราก็จะขยายต่อไปนะครับก็ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 2,000 รายแล้วเรายังมี การขยายไปยังสินค้าอื่นๆอีกนะครับทั้งรถแทรกเตอร์รถดำนาหรือแม้แต่รถขุดเองก็ตามนะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนสอนขับรถซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าใจวิธีการใช้งานเข้าใจถึง การบำรุงรักษาประจำวันดูแลประจำวันนะฮะต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ เรื่องที่2ที่เป็นโครงการพิเศษของเราเนี่ยก็คือโครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่านะครับเราก็เริ่มจากรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวนวดข้าวเช่นกันนะครับเนื่องจากการเกี่ยวข้าวเนี่ยฤดูเกี่ยวข้าวเนี่ยจะมีเวลาที่สั้น 30-45 วันเท่านั้นเพราะฉะนั้นทุกคนต้องแข่งกับเวลา เมื่อต้องแข่งกับเวลาเนี่ยรถก็หยุดไม่ได้ มันรถต้องหยุดให้น้อยที่สุดเพราะว่าการหยุดรถเพียง1วันเนี่ยหมายถึงว่าลูกค้าต้องสูญเสียรายได้ไปเนี่ย 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมรถ ของเราให้พร้อมเตรียมเครื่องจักรเราให้พร้อมเราก็มีโครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่าที่จะมาดูแลบำรุงรักษารถเกี่ยวข้าวเนี่ยให้พร้อมใช้งานลุยงานหนักได้เต็มที่ในช่วงฤดูเกี่ยวข้าว ในระหว่างเกี่ยวข้าวเราก็มีโครงการ Flash Service ที่จะ เตรียมทีมช่างบริการเนี่ยอยู่ตามจุดต่างๆที่มีการเกี่ยวข้าวเนี่ยอย่างทั่วถึงนะครับเรามีทั้งหมด230 กว่าทีมนะครับเพราะฉะนั้นทีมเหล่านี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปถึงหาลูกค้าได้อย่างรวดเร็วเพราะเขาจะอยู่ใกล้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เรายังมีสายด่วนบริการฮอตไลน์เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องมือที่ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาประสานงานกับทีมบริการของเรา แล้วในปีที่ผ่านมานะครับเรายังมีการจัดตั้ง war room ศูนย์ประสานงานบริการเนี่ยที่สำนักงานใหญ่ซึ่ง war room ของเราเนี่ยก็จะมีข้อมูลเรื่องของทีมช่างบริการมีข้อมูลเรื่องของปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้มีข้อมูลของอะไหล่ว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนมีการเตรียมวิธีการจัดส่งอะไหล่ที่รวดเร็วงั้น ทีม war room เนี่ยก็จะช่วยประสานงานเรื่องการบริการให้ลูกค้าได้รับอย่างรวดเร็ว นะครับปีนี้ เราเริ่มอีกโครงการหนึ่งก็คือเราเรียกว่า CS plus 1 หรือ Customer Satisfaction plus 1 เป็นโครงการที่เราจะให้มากกว่าความพึงพอใจของลูกค้า เราจะให้มากกว่าที่ลูกค้าคาดหวังนะครับเพื่อสร้างให้เกิด ในลักษณะที่ลูกค้ารู้สึกปลื้มใจรู้สึกสบายใจที่รับบริการของเรานะครับผมยกตัวอย่างเช่น เมื่อช่างบริการเข้าไปหาลูกค้าบางครั้งสินค้าหมดรับประกันไปละ ช่างบริการเราก็จะสามารถตัดสินใจฮะที่จะให้บริการเหมือนกับอยู่ในรับประกันได้นะโดยไม่ต้องมาคอยถามกับทางสำนักงานใหญ่นะฮะช่างบริการเราก็จะตัดสินใจเองไปเลยนะครับเพื่อที่จะมอบสิ่งเหล่านี้ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้มากกว่าที่เขาคาดว่าจะได้นะครับรวมทั้งการที่เราจะไป ให้ช่างบริการเนี่ยไปเยี่ยมเยียนลูกค้าไม่ใช่เจอกันแต่ตอนที่มาตรวจเช็ครถตอนที่รถเสียเท่านั้นแต่เราจะไปเยี่ยมเขาในทุกโอกาสที่เป็นไปได้เหมือนกับเป็นญาติพี่น้องกันเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอันนี้ก็คือโครงการทั้งหมดของเราในด้านบริการเรายังมีเรื่องของอะไหล่นะครับที่เราทำ ชิ้นส่วนอะไหล่ในประเทศนะฮะสามารถที่จะ ช่วยให้ราคาของอะไหล่เนี่ยถูกลงกว่าที่เรานำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ 20-70% ตอนนี้เราก็ทำมามากกว่า 1,000 รายการที่จะ มาคอยดูแลลูกค้าของเราครับ
ก็พูดถึงปัจจัยการผลิตนะครับก็มีความจำเป็นตอนนี้เราก็ ปัญหาแรงงานเป็นปัญหาที่สำคัญเพราะฉะนั้นปัจจัยการผลิตหรือว่าเครื่องทุ่นแรงเนี่ยนะก็เป็น ตัวที่มาช่วยเสริมในการลดปัญหาแรงงานลงไปได้เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับสยามคูโบต้าเขาทำมารองรับเรื่องนี้จริงๆนะครับแล้วเราไปพักกันสักครู่นะครับกลับมาพบกับการสนทนาห้องสนทนาของเรา The Rich Nonstop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่สักครู่มาพบกันครับ
สู้ ลุย เคียงบ่าเคียงไหล่ ที่ไหนก็ได้ ไม่กลัว
อุปสรรคตรงหน้าจะพลิกมันให้ได้
ถ้าเวลาคือคู่แข่งก็ต้องมั่นใจว่าชนะ
ไม่เคยบ่น ไม่เคยท้อ ไม่ทอดทิ้งกัน
หากไม่มีเขา ก็อาจไม่มีความสำเร็จของพวกเรา
เพราะเรารู้เราจึงเตรียมทีมพี่เลี้ยงกว่า 3,000 คน และศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ จนมียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
วันนี้เราก็มาถึงพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกยางดั้งเดิมของภาคอีสานตั้งแต่รุ่นบุกเบิก แล้วก็มีเกษตรกรที่สนใจนะครับ มาปลูกยางด้วยทุนของตนเองมากขึ้น นอกจากที่ทางรัฐบาลโดยสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางได้ส่งเสริมอีกทางหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกษตรกรจะต้องมีการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือด้านการผลิตนะครับ ต้นน้ำหรือเรียกกันว่าต้นน้ำ ต้องลดต้นทุนแล้วก็มีวิธีการผลิตที่ทันสมัยมากขึ้น และก็ได้ประสิทธิภาพได้ผลผลิตสูง เพื่อต้อนรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปี 2558 ซึ่งจะมาถึงในไม่ช้านี้นะครับ แล้วก็มีการแข่งขันทั้งด้านแรงงาน ด้านเทคโนโลยี ด้านการตลาด โดยที่สินค้าเกษตรนั้นจะไม่มีกำแพงภาษีอีกต่อไป วันนี้นะครับกับผมนายโกศลบุญคงหัวหน้ากองประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ ก็ได้นำท่านผู้ชมมาพบกับท่านวิชิตลีประเสริฐ หรือเรียกว่าเสี่ยต๋องนะครับครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับอยากให้ ท่านวิชิตลีประเสริฐ หรือที่เขาเรียกกันทั่วไปว่าเสี่ยต๋องเนี่ยได้เล่าถึงว่าตนเองเนี่ยได้เริ่มต้นมาปลูกยางพาราในเขตของจังหวัดบุรีรัมย์ อย่างไรครับ
ครับเดิมทีผมก็มีอาชีพทำไร่อ้อยนะครับ ต่อมาก็ ไร่อ้อยเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาประสบปัญหาเรื่องแรงงานนะครับหายากขึ้นทุกวัน ก็เราทำมากๆก็เริ่มรู้สึกว่าจะมีความลำบาก ก็เลยพยายามหาอาชีพอย่างอื่นได้เลย
ก็คือทำไร่อ้อยมาก่อนทำเยอะไหมครับตอนนั้นสักกี่ไร่
โอ้ ก็เป็นพันๆไร่นะครับ
เป็นพันๆไร่แล้วมีปัญหาด้านแรงงาน
ครับผม
ทีนี้ไป เจออย่างไรหรือมีข้อมูลอะไรที่ทำให้เลือกยางเป็นพืชทางเลือกอย่างเริ่มต้นเลยนะครับ
โอ้ครับก็พอดีน้องชายผมเนี่ยเขาปลูก ยางมาก่อน ก่อนผมอีก แล้วก็เราเห็นว่าเขาปลูกตอนนั้นนะราคาอยู่ที่23 บาทเองนะ ก็เป็นราคาที่ไม่ดีเท่าไหร่
ปลูกในพื้นที่อำเภอแคนดงนี่แหละครับ
แคนดงครับ ใกล้ๆกันก็ เขา ราคายางไม่ดีแต่ว่าเขาอยู่ด้วยความสบาย นะครับเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแรงงานอะไรก็แล้วก็มีรายได้สม่ำเสมอ นะครับผมว่าเอ๊ะน่าจะดี ผมก็เลยเอาทดลองมาปลูกดูก่อน60ไร่นะเริ่มต้นนะครับตรงนี้
ตอนทดลองตอนนั้นเนี่ยครับ ทางพี่ต๋องนะครับขออนุญาตเรียกพี่ต๋องเนี่ยได้เอาพันยางพันอะไรครับที่ปลูกเริ่มต้น60ไร่
อ๋อเดิมทีผมปลูก600ก่อน
ครับ
แล้วก็ BPM 24
600ก็คือพัน RRIM 600 นะครับ
ครับผม
แล้วก็ BPM 24 ครับ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับที่ปลูกรุ่นแรกการดูแลรักษามีความยุ่งยากหรือว่ามีการจัดการอย่างไรบ้างครับ
ก็ ไม่ยุ่งยากนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเราก็ ประสบการณ์ในด้านทำสวนยางเนี่ยยังน้อย ก็ทำให้ผลผลิตที่ได้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ ปานกลางอะนะเราก็ ไม่สูงมาก เนื่องจากเราขาดประสบการณ์เริ่มตั้งแต่หนึ่งเราไม่ค่อยได้คัดพันธุ์ยางคือไม่ได้เอาพันธุ์ยางที่มีคุณภาพมาปลูก เราก็จะไปซื้อแบบที่เขาคัดทิ้งบ้างอะไรบ้างที่เขาก็ปนมาเราก็ซื้อมาเพราะเมื่อก่อนพันยางแถวนั้นหายาก
คือตอนนั้นการหาพันยางในพื้นที่ก็ยังไม่มีแปลงเอกชนยังไม่มีใครผลิตพันยางกัน แล้วเราไปติดต่อที่ไหนครับชุดแรกเลยที่ปลูก60ไร่
เขาก็ได้ของเอกชนแล้วที่เขาไปปลูกเขาไป
ในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นเขายังทำไม่มาก ก็ แล้วก็ได้ของ ที่ เมื่อก่อนเขาเรียกสถานีทดลองยางบุรีรัมย์ก็ได้จาก
อ๋อครับสถาน
บางส่วนจากตรงนั้น
ก็เมื่อปลูกไปแล้วชุดนั้นเนี่ยรอจนถึงกี่ปีแล้วครับผลผลิตเป็นอย่างไรบ้างครับผลที่ได้เป็นที่น่าพอใจไหมครับการปลูกยางในชุดแรก
ชุดแรกก็อยู่ในระดับที่ BPM 24 อยู่ในระดับที่ดีพอสมควรนะก็ไม่ถึงกับว่าดีมากถึงมาเทียบกับปัจจุบันนี้
ก็คือถ้าพูดถึงผลผลิตพอจะจำตัวเลขผลตอบแทนอะไรได้บ้างไหมครับตอน
อย่าง BPM 24 เราเคยกรีด สูงสุดเราก็ได้ ถึง580กิโลกรัมนะ ตั้งแต่400กว่าจนถึง580กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี
ต่อไร่ ครับ แล้วมีการจัดการอะไรที่แปลกจากชาวบ้านไหมเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าทางอีสานเนี่ยอย่างของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรบอกว่าผลผลิตเฉลี่ยของยางพานา M600 ในเขตภาคอีสานเนี่ยยังได้เฉลี่ยทั้งภาคนะครับแค่254กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะ อยากให้บอกวิธีการตรงนี้ว่าทำอย่างไรถึงผลผลิตได้สูงกว่า ของชาวบ้านคนอื่นๆนะครับ
โอ้เราโชคดีตรงที่มีสกยนะฮะ นำเมล็ดถั่วเขาเรียกว่าเพอร์ลาเรียเป็นพืชคุม เอามาส่งเสริม แรกๆอ่ะคือสกยบุรีรัมย์เนี่ยเอาไปให้เกษตรกรรายเล็กๆอ่ะเขาก็ไม่รู้จักพืชตัวนี้ ก็มีพี่จวบเลยนะที่ผมเรียกพี่จวบนี่แหละ
ก็คือคุณประจวบรัตนมณีสกุล
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังเป็นพนักงานบุรีรัมย์อยู่ถูกต้องนะครับ
ครับ แกก็บอกว่าเอามาให้ผมมาบอกว่ายัดเยียดว่าเสียต้องลองเอาไปหว่านดูสิ เนี่ย คนอื่นเขาไม่เอาเนี่ยเสียต้องลองไปหว่านผมว่าดีนะแกก็ยัดเยียดผมก็เลยว่าเอาลองดูเราก็ลองก็เอาไปหว่าน ไปแปลงที่ไม่น่าจะได้กรีดคือหญ้ามันรกมากเพราะตรงแปลงนั้นเป็นหญ้าหวายเอาไม่อยู่ยาไกลโคเซตก็เอาไม่อยู่ถากก็เอาไม่อยู่ก็เลยเอาเพอร์ลาเรียนี่ไปหว่านปรากฏว่า กำจัดวัชพืชได้ดี คุมวัชพืชได้ดี
ก็ปลูกก็ง่ายนะครับตอนนั้นก็คือไถแล้วก็หว่านเลย
หว่านเลยครับไม่ไถหว่านเลยหว่านไปกับไอ้ร่องยางเลยไอ้แถวยางเลย
ก็คือหว่านเป็นแถวนะครับ
ครับหว่านไปเลยเพราะว่ายางเพราะว่าเมล็ดตอนนั้นนะที่ได้จากพี่จวบเนี่ยเป็นเมล็ดที่ว่าค่อนข้างจะเก่าแกบอกว่าหว่านหนานิดนึงแกก็แนะนำบอกหว่านหนานิดนึง
ครับครับ แล้วการดูแลพืชคุมเพลเลียตัวเนี้ย ถ้า อยากถามพี่ต๋องนะครับว่ามีเคล็ดลับยังไงแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากมายขนาดไหนครับ
โอ้เมื่อก่อนเราไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยก็คือเขาเรียกว่าเราหว่านทิ้งไปเลยแต่ด้วยความโชคดีปรากฏว่าพืชตัวนี้มันเราไม่คือเราไม่มีความรู้เราก็ไม่ได้ไปจัดการอะไรเราก็ปล่อยให้มันไปธรรมชาติของมัน มันก็คุมวัชพืชได้ดีแล้วพอยางเราโตเนี่ยมันก็เป็นซากเป็นปุ๋ยให้เราแล้วยางนี่สวยมากเลย เปิดกรีดนี่โอ้โหน้ำยางดี
นั่นก็คือในระหว่างแถวตอนนั้นปลูกระยะ3 คูณ 7
ใช่ครับใช่
แล้วก็เราปลูกในช่อง7 เมตรที่เป็นที่ว่างระหว่างแถวยางเนี่ย แล้วพืชคลุมมันจะเลื้อยนะครับไม่ทราบว่าเราต้องกำจัดในช่วงที่ใกล้ต้นยาง อะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าปล่อยเลื้อยคลุมทั่วไป
ตอนนั้นมันเลื้อยนะผมก็ให้คนงานนะให้ลูกน้องอ่ะก็เข้าไปตัด ไปดึงออกนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหายุ่งยากอะไรแปลงยางดึงแป๊บเดียว
ก็ เว้นไว้จากแถวยางข้างละเท่าไหร่ครับระยะกี่เมตรที่ดึงออก
มันจะเข้าไป ชิดนิดหนึ่งแล้วเราก็ดึงออกมาสักศอกหนึ่ง
ครับ
อย่างละศอก
ก็คือข้างละศอกห่างจากต้นยางข้างละศอกนะครับแล้วยางก็ใส่ปุ๋ยปีละ2
ครับ
ครั้งตามปกติเหมือนที่ชาวบ้านเขาทำกัน
ปกติ ผมก็หว่านเลยผมหว่านทับกับถั่วแหละก็คือมันหนามากก็เลยไม่มีวิธีการก็หว่านไป
ก็อยากถามว่าสูตรปุ๋ยสำหรับยางพาราในช่วงแรกๆที่พี่ต๋องปลูกไม่ทราบปีพศไหนแล้วใช้ปุ๋ยอะไรกันเพราะตอนนั้นอาจจะไม่มีปุ๋ยยางโดยเฉพาะเหมือนกับภาคใต้ภาคตะวันออกเขานะครับ
ปีนั้นเราก็ศึกษาดูก็ใช้ตอนนั้นก็ใช้15 78ก็เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ แต่พอตอนหลังมาเราเริ่มมีความรู้เราก็เพิ่มไนโตรเจนเพิ่มตัวหน้าขึ้นไปอีกก็โดยเอายูเรียผสมเข้าไปให้มันได้28 20อะไรเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับสูตร
สูตร 15 78 เราไปซื้อจากไหนครับคือในร้านในตลาดมีจำหน่ายแล้วหรือยังครับตอนนั้น
เออตอนนั้นผม จำไม่ได้ว่าซื้อจากที่ไหนก่อนนะ
ครับ
ตอนนั้นจำไม่ได้
แต่เป็นสูตรที่สกยแนะนำให้กับเกษตรกรทางภาคใต้และภาคตะวันออก
สูตร แนะนำใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ครับ ทีนี้หลังจาก60ไร่แรกประสบผลสำเร็จแล้วเรามาพัฒนาการอย่างไรถึงวันนี้ได้ปลูกหลายร้อยไร่ครับอยากให้เล่า พัฒนาการด้านการปลูกยางเพิ่มแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพันธุ์ยางอะไรต่างๆของพี่ต๋องครับ
ครับหลังจาก60ไร่แล้วเราก็ ปลูกมาเรื่อยๆนะฮะเราก็ไม่ได้ปลูกมากก็ทยอยปลูก ปลูกปีละ50ไร่60ไร่ก็ปลูกมาเรื่อยๆไม่ท้อถอย นะก็พอดีหลังจากที่ยาง60ไร่ได้กรีดแล้วยิ่งเป็นมีพี่เลี้ยงก็ยิ่งขยายได้เร็วขึ้น
ก็คือพี่เลี้ยงน้อง60ไร่ที่ได้รับผลผลิต
ครับ
ให้เงินเข้ามาเราก็ไปเลี้ยงรุ่นน้องขึ้นมาอีก
อืม ครับ
คือปลูกเพิ่มพื้นที่ไปเรื่อยๆแล้วพันธุ์ยางล่ะครับเป็นพันธุ์อะไรบ้างที่เรานอกจาก2,000ที่กล่าวมาข้างต้น
ครับผม โอ้หลังจากนั้นนะเราก็พยายามศึกษานะครับคือพอเราปลูกยางมานานๆเราก็จะต้องศึกษาว่าเอ๊ะเราทำไมถึงจะเพิ่มผลผลิตได้ แล้วก็อันดับแรกที่จะทำง่ายที่สุดก็คือในระดับเกษตรกรก็คือการ ใช้พันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง เราก็ไปศึกษาปรากฏว่าสถาบันวิจัยยางเนี่ยเขาได้ส่งเสริม พันธุ์ยางพันหนึ่งเขาเรียกว่า RIT 251ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ย251เนี่ยก็ยังไม่มีเกษตรกรในภาคอีสานปลูกหรอกผมก็เอามาทดลองปลูก ครั้งแรกในแถวนั้นในแถวอีสาน
ปีจำปีพศได้ไหมครับที่ทดลองปลูกครั้งแรก
ผมกรีดมาแล้ว 6 ปีก็น่าจะ10 10 13 14 ปีแล้ว
ก็ อ๋อครับ
ครับ
กี่ไร่ครับทดลอง251
10 ไร่ และพันยางที่251อ่ะปกติพันยางที่ทั่วๆไปก็ขายกันอยู่12 บาทแต่เขาเอามาเสนอขายอยู่15ผมก็แพงหน่อยก็ลองซื้อมาไม่เป็นไรก็มาปลูก
ก็หมายความว่าเราอยากลองมากถึงจะขายราคาโดดกว่าพันอื่นๆ
อยากลอง
2-3 บาทก็เอาละกัดฟันสู้
ครับ อ่ ครับ
แล้วปรากฏว่าการดูแลรักษามันแตกต่างไหมจาก 600 หรือว่า BPM 24 เดิม
มันก็ไม่แตกต่างหรอกแต่ว่าเมื่อเราปลูกยางพันธุ์ดีขึ้นมาเนี่ยถ้าเราต้องการให้มันมีผลผลิตที่เต็มศักยภาพของพันธุ์ยางเนี่ยเราก็ไปศึกษาว่าหนึ่งเราต้องให้พื้นดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์ ก็คือเราก็ปลูกพืชคลุมเข้าไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินให้มันสูงขึ้น แล้วก็หาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็ผมก็เอาปุ๋ยเขาเรียกว่าอากากยูคาที่จากโรงงานยูคามาซื้อมาแล้วก็เอามาใส่เพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็ปลูกซิโรเลียมเข้าไปอีกในแปลงนั้น
ก็คือ พวกกากยูคาอะไรเนี่ยเรามาใช้วิธียังไงครับโรยเลย
ใส่ เข้าไปเลยครับคือเราก็ใส่เข้าไปในแถวยางแหละ ก็ให้มันเน่าสลายไปเอง
ก็คือโรยเป็นแถบหรือโรยทั่วไป
ครับโรยเป็นแถบไปเลยครับเป็นแถวกลางแถวยาง
ครับ เมื่อกี้ทราบว่าบทบาทของเสี่ยตองนะครับถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ได้สำเร็จคนเดียวก็คือได้อาสามาร่วมงานกับสกยอยู่เรื่อยๆอยากให้เล่าว่าเดี๋ยวนี้ได้มาช่วยสกยในส่วนของได้รับตำแหน่งอะไรบ้างเป็นผู้นำเกษตรกรหรือให้ความรู้อะไรบ้างนะครับ
โอ้ครับก็ในงานของส่วนรวมนะครับเราก็ เมื่อเดิมทีเนี่ยผมจะทำหน้าที่เป็นประธาน สหกรณ์กองทุน แคนดงก่อน นะครับก็ทำอยู่7 ปี ผมเป็นรองประธานอยู่3 ปี แล้วก็ขึ้นมาเป็นประธาน4 ปีพอหลังจากเป็นประธานอยู่4 ปีเนี่ยพอ4 ปีแล้วเขาไม่ให้เลือกตั้งต่อแล้วเขาให้เว้นวรรค ก
ก็คือเป็นไปตามกฎหมายของสหกรณ์ที่จำกัดเอาไว้ว่าคุณดำรงตำแหน่งต่อเนื่อง
็ ครับ ครับ
ไม่เกิน2 สมัยนะครับ
ครับแต่ในส่วนของสยผมก็เป็นประธานเครือข่ายครับของเกษตรกร
ก็ คือปัจจุบันเนี่ยพี่ต๋องได้เป็นประธานเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางระดับจังหวัดของจังหวัดบุรีรัมย์ถูกต้องไหมครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็เป็นครูยางกิตติมศักดิ์ด้วย
ครับแล้วก็ยังได้รับเกียรติให้เป็น กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ของคณะกรรมการควบคุมยาง
เมื่อกี้ขึ้นไปดูที่สัมมนาของครูยางนะครับ ก็ได้ยิน พี่ต๋องนะครับบรรยายให้ความรู้กับครูยางอยู่ว่า เชียร์ให้ปลูกพันธุ์สถาบันวิจัยยาง251ก็อยากให้ย้ำตรงนี้นะครับว่าจุดเด่นอะไรบ้างที่เราจะได้เผยแพร่กับผู้ชมและก็เกษตรกรทั่วไป ได้หันมาปลูกพันธุ์251ตามที่พี่ต๋องแนะนำนะครับ
ครับ251เนี่ย ตามที่ผมได้ติดตามมาก็คือหนึ่งผลผลิตสูงแน่นอน ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราดูแลรักษาดีเนี่ยผลผลิตก็สูง สูงกว่าตัวเลขที่สถาบันวิจัยยางได้ทดลองมาด้วยเพราะถ้าเรารักษาดีก็จะให้ศักยภาพสูงเนี่ยอย่างปีนี้ผมปีที่6ผมกรีดปีที่6ได้787กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะครับกรีด113วัน เฉลี่ยต่อต้นก็12กิโลกรัม
ก็คือวันกรีด113 วัน
ครับก็ร้อย ต้นหนึ่งก็ให้ผลผลิต12กิโล ต่อต้น แล้วก็คือ ยางเนี้ยกรีดง่ายคือหนึ่งผิวจะเรียบนะครับการเจริญเติบโตดีแล้วก็ ทนทานต่อโรคหลายอย่างนะครับ
ก็คือทนทานดีกว่า 1600 ยืนยันได้
ครับ ครับ
แล้วเปลือกที่งอกใหม่หลังจากกรีดไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมว่านะก็เร็วนะก็เร็วครับก็ดีอยู่อันนี้มันขึ้นอยู่กับที่เรากรีดเราพยายามกรีดอย่าให้มันกินแก่นอย่าให้บาดมันมีแผลมันก็จะเรียบแล้วก็ขึ้นเร็ว
ถามว่า251เนี่ยของคนอื่นได้ไม่มากเท่ากับของพี่ต๋องนะครับ อยากรู้เคล็ดลับว่าแล้วใส่ปุ๋ยอะไรบำรุงยังไงถึงจะได้เกือบ 1,000 กิโลต่อไร่ต่อปีแบบนี้เดี๋ยวย้ำอีกนิดหนึ่งครับ
ครับแปลงนี้เราต้องการ ทำให้เกษตรกรเห็นว่าเนี่ยถ้าเรา มีการปลูกพืชบำรุงดินนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ให้เต็มที่นะครับพันธุ์ยางพันธุ์นี้ก็สามารถให้ผลผลิตได้สูงนะครับ แล้วก็เป็นการยกระดับผลผลิตของประเทศเราด้วยเพราะมันจะสูงกว่า600อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแม้ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อน ชาวสวนยางใกล้เคียงเนี่ยนะเขาเอาไปปลูกนะผมแนะนำให้คำแนะนำไปปลูกเขาก็ให้ผลผลิตสูงกว่า600นะครับเขาก็อยู่ในระดับที่พอใจผมติดตามตลอดก็ถามไถ่กันอยู่เรื่อยๆว่าเป็นไง251เขาบอกดีแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน
ครับผมก็แสดงว่าดีจริงพอยิ้มแย้มแล้วอยากถามว่าจากเป็นชาวไร่อ้อยอย่างเดียวจนวันนี้เป็นเจ้าของสวนยางทั้งหมดกี่ไร่แล้วก็มี แนวคิดในให้เกษตรกรฝากอะไรไว้บ้างครับในช่วงสุดท้ายช่วงท้ายนี้
ก็ครับตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ900 ไร่ทั้งหมดที่ปลูกไปแล้วนะครับก็ได้ผลผลิตแล้วก็อยู่ประมาณสัก500 ไร่ที่เปิดกรีดแล้วก็ที่พร้อมจะเปิดกรีดก็อีกสัก200 กว่าไร่ แล้วก็ปีปลูกปีที่แล้วไป170 กว่าไร่170 ไร่แต่ทีนี้แปลงที่ผมปลูก170 ไร่เนี่ยผมจะทำเหมือนกับเป็นแปลง เป็นแปลงศึกษาเป็นศูนย์เรียนรู้อีกอย่างอีกที่หนึ่งคือในที่ตรงนี้มันจะมีพันธุ์ยางหลากหลายที่เราเอาไปรวบรวมมาทั้งของมาเลเซียทั้งของไทย แล้วก็เข้าไปปลูกไว้ตรงนี้แล้วก็มีพืชคุมเข้าไปปลูกก็จะเอาไว้เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับเกษตรกรที่
คือให้พี่น้องเกษตรกรได้แวะไปหาเราแล้วได้เรียนรู้ด้วยนะครับ
แวะ ได้เข้าไปดู
แล้วก็อยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเพราะหลายคนอาจจะหวั่นไหวว่าเอ๊ะราคาตกมาขนาดนี้เนี่ยเราจะ หยุดปลูก หรือเรา คงวาสนาไม่ดีเพราะมาปลูกทีหลังอยากให้ฝากข้อคิดทิ้งท้ายให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
อืมครับแต่ถ้าใครได้ปลูกยางเนี่ยก็ถือว่ามาถูกทางแล้วแหละครับไม่ต้องไปท้อถอยนะครับราคามันมีขึ้นมีลงมันไม่ต้องไปกลัวเพราะว่ายางเนี่ยอย่างประเทศมาเลเซียก็ปลูกมาเป็น100 ปีนะครับของเรายังไม่ถึงเขาเพราะฉะนั้นมันอยู่ได้อีกนานไม่ต้องไปกลัวแล้วความต้องการของตลาดโลกเนี่ยยังอีกนานนะครับเราไม่ต้องไปหวั่นไหวกับเรื่องราคาแต่สิ่งเดียวที่จะฝากให้เกษตรกรได้ตระหนักก็คือว่าเราต้องทำอย่างไรให้ผลผลิตของเราสูงนะครับก็คือเราต้องไปเรียนรู้การจัดการนะครับตั้งแต่การเลือกพันธุ์ที่ดีนะครับปลูกแล้วก็จัดการให้ปุ๋ยมีการปลูกพืชคลุมและการระบบการกรีดที่ดีเพื่อว่าเราจะได้ไปแข่งขันกับระดับ รอบบ้านเราก็คือ AEC ของเราเนี่ยที่จะเปิดเร็วๆนี้ก็คิดว่าเราต้องผลผลิตเราสูงถ้าไม่สูงเราจะสู้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีการแข่งขันเราต้องตระหนักตรงนี้ นะครับเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะยกระดับผลผลิตของประเทศเราให้ได้
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้ข้อคิดดีๆจากพี่ต๋องหรือว่านายวิชิตลีประเสริฐ ซึ่งถือว่าเป็นผู้บุกเบิกและก็เป็นเซียนผู้ปลูกยางพาราในถิ่นบุรีรัมย์แห่งนี้นะครับ ตั้งแต่ลองผิดลองถูกจาก เกษตรกรชาวไร่อ้อยขาดแคลนแรงงานทำให้ต้องมาหายางพาราเป็นทางเลือกจนวันนี้ก้าวมาเป็นผู้สำเร็จในการปลูกยางและสามารถทำผลผลิตยางได้สูงมากแล้วก็มาพบกับพันยาง251สามารถใช้พืชคลุมดินเพอราเลียซีโรเลียมสามารถที่จะใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้ามาช่วยเสริม การผลิตนะครับลดต้นทุน ก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรได้มากนะครับท่านผู้ชมก็ได้นำไปเป็นข้อคิดและยึดถือปฏิบัติแล้วก็ทิ้งท้ายว่าวันนี้ถึงราคาจะตกก็เป็นนกลไกทางตลาดเราต้องมาปรับปรุงดูแลตัวเองในเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มศักยภาพผลิตต่อไร่นะครับครับวันนี้ผมนายโกศลบุญคงหัวหน้ากองประชาสัมพันธ์และเผยแพร่และก็ท่านวิชิตลีประเสริฐก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
รวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่